สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคโนโลยีไฮโดรเจนซึ่งเป็น เทคโนโลยีพลังงานสะอาดนะ ผมเองเนี่ยได้ศึกษาเรื่องนี้มานานนะครับแล้วก็ผมไปที่เยอรมันที่ที่อาเคน ไปหลายครั้งมากไปดู ศูนย์วิจัย ในเรื่องของไฮโดรเจนของ พูดง่ายๆว่าอาเคนนี่ใหญ่ระดับระดับระดับโลกเลยนะครับเพราะเขามีบุคลากร แล้วก็มีเปิด การเรียนการสอน สาขาทางด้านเทคโนโลยีไฮโดรเจนในที่มหาวิทยาลัย อาร์ ดับเบิลยู ที เอช ก็คือ Rheinland-Pfalz Technical University ซึ่งโคกับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น เขาวิจัยเรื่องนี้มานานนะครับไม่ว่าจะเอารถบัสเมื่อเปรียบเทียบกับ รถไฟฟ้าหรือในเรื่องของรถ รถไฟนะครับที่ใช้ไฟฟ้ากับเปรียบเทียบกับรถไฟที่ใช้ ไฮโดรเจน แล้วที่สำคัญที่สุดที่นี่เนี่ยเขามีศูนย์วิจัยใหญ่มาก นะครับศูนย์วิจัยสักสักสิบเก้า สิบ สิบเก้าห้องซึ่งเอารถยนต์สันดาปนะครับ หลายรูปแบบเลยแล้วมาใช้เปรียบเทียบกับการเอาไฮโดรเจนมาใช้ เพราะฉะนั้นที่เยอรมันเนี่ยวิจัยมานาน สาเหตุที่เขาวิจัยเรื่องนี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการที่เอารถสันดาปมาเปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนนั้น เขาจะเปลี่ยนชิ้นส่วนแค่สี่ชิ้นเท่านั้นนะครับ ไม่เหมือนกับรถไฟฟ้าถ้าเขาเปลี่ยนจากรถสันดาปเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย จาก สองพัน กว่าชิ้นเหลือ สองร้อย กว่าชิ้นเอง เพราะฉะนั้น เอส เอ็ม อี ของเขาที่ผลิตชิ้นส่วนของรถยนต์เนี่ยเขาจะเจ๊งทันทีเพราะฉะนั้นเยอรมันจึง วิจัยเรื่องนี้เป็นหลักเลยไม่ว่าเรื่องการ transport จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งมีอันตรายไหมนะครับที่ pressure ต่างกันไม่ว่าที่สามสิบบาร์ที่เจ็ดร้อยบาร์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอันตรายจะมีวิธีการป้องกันไงเขามีการ research วิจัย มานานมากแต่ในเนื่องเรื่องปัจจุบันเนี่ยนะครับพลังงานสะอาดของไฮโดรเจน นะครับที่เราใช้ fuel cell หรือ จะสร้างระบบตัวสร้างไฮโดรเจนโดยตรงเนี่ยมีหลายระบบมากนะครับ นะครับ ค่าใช้จ่ายยังแพงกว่าในระบบของดีเซล ประมาณถึงสองเท่า แต่อย่างไรก็ตามเหมือนโซลาร์เซลล์ครับแต่ก่อนเมกหนึ่งก็หกสิบห้าล้านเจ็ดสิบล้านเดี๋ยวนี้เมกหนึ่งเหลือผมว่ายี่สิบถึงยี่สิบห้าล้านเอง เพราะนั้นลดลงถึงสามเท่า ด้วยเหตุนี้เองนะครับเยอรมันพยายามจะเปลี่ยนนะครับให้รถ เป็นรถไฮโดรเจน นะครับ รถสันดาปให้เป็นรถไฮโดรเจนเพราะว่า แน่นอน เอส เอ็ม อี เขาก็จะผลิตชิ้นส่วนได้เหมือนเดิม แล้วก็ได้พลังงานสะอาดแล้วเขาจะพยายามให้ไฮโดรเจนเหลือประมาณลิตรละยี่สิบบาท นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เยอรมันทำ แต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าเยอรมัน แน่นอนโตโยต้าออกมาแล้วนะครับปีหน้าเนี่ยเราจะเจอในเรื่องของโตโยต้าที่ทำในเรื่องของรถไฮโดรเจนซึ่งโตโยต้าผลิตบางรุ่นออกมาแล้ว นะครับแต่เนื่องจาก พลังงานไฮโดรเจนยังแพงอยู่แต่เรื่องของพลังงานสะอาดตัวนี้มี ผมไปดูศูนย์วิจัยที่จีนมาหลายที่เลยไม่ว่าที่เหอเปยที่เซินเจิ้นที่สังชานะครับเขา พยายามฝึกคนให้เรียนรู้แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของไฮโดรเจน แม้แต่ในเกาหลีเองฮุนไดก็ทำในเรื่องของรถไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นหลายประเทศนะครับพยายามทำแล้วก็ แล้วที่สำคัญที่สุดมาเลเซียนะครับ ปลายเดือนธันวาเนี่ยประมาณสักต้นเดือนธันวาเนี่ยผมจะไปดูศูนย์วิจัยของไฮโดรเจนแล้วก็ไป conference เรื่องระบบอาชีวะนานาชาติด้วยที่สารวัตร นะครับผมรู้จักเขาดีนะครับไปเจอกันที่เยอรมันแล้วก็ไปดูศูนย์วิจัยทางด้านไฮโดรเจนที่เยอรมันร่วมกันด้วย เขาทำเรื่องไฮโดรเจนมานานเพราะฉะนั้นต้องระวังเลย การเตรียมคนของมาเลเซียเนี่ยเขาเตรียมได้ดีกว่าของเรามาก ของเราเนี่ยมีแต่ จะคิดอย่างเดียวแจกเงินนะครับแจกเงินแจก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 แล้วมีบุญคุณแล้วสุดท้ายเนี่ยไม่ได้สร้างคนเลยถ้าเราไม่เตรียมคนสำหรับเรียนรู้เทคโนโลยีให้ไฮโดรเจนแล้วเนี่ย ศูนย์วิจัยที่สลวักเขาร่วมกับที่ไหนครับเขาร่วมกับที่จีน ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่เกาหลี แล้วสุดท้ายล่าสุดเนี่ยเขาไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับประเทศเยอรมันเพราะฉะนั้น นี่คือส่วนที่เขาจะต้องพัฒนาคน และกำลังคน พอหลังจากที่เขา ให้คนเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีไฮโดรเจนเขาก็จะขยายไปทั่วประเทศ ซึ่งบ้านเรายังไม่เตรียมเลยไม่ว่าอาชีวะไม่ว่าทางมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย ยังไม่พูดถึงสิ่งเหล่านี้เลยว่าอนาคตรถไฮโดรเจนมันจะมานะครับแล้วเป็นพลังงานสะอาดและสุดท้ายเรายังหา technician ที่ซ่อม รถเหล่านี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมฝากรัฐบาลเลยนะครับว่า ศูนย์วิจัยไฮโดรเจน คือ อนาคตของประเทศเช่นเดียวกับ อี วี เช่นเดียวกัน